สนับสนุนรายการโดย GPX Dare to Challenge สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีเพื่อนๆชาว GreatBiker ผมเก่าสู่รายการ GreatBiker Talk ครั้งหนึ่งแล้ว
อ่า อืม
อาจจะแปลกใหม่ๆสักหน่อยสำหรับสถานที่ในการจัดงาน จัด
on tour on tour อ่า
on tour ตอนนี้ on tour นะครับ ก่อนอื่นผมต้องขอขอบคุณครับผม GPX Dare to Challenge เพื่อการสนับสนุนในการเป็นรายการครับผม
ครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับ GPX มีโปรโมชั่นสุดแรงนะครับ
จ้ะ
สำหรับผู้ที่จองรถรุ่น Max 300 แล้วก็ Max 300 Max ในช่วง Motor Show นะฮะตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่
ครับ
26 กรกฎาคม 63 นี้
อันนี้คือเสร็จสิ้นงาน Motor Show พอดีเลย
ใช่ฮะ ก็คือสามารถรับข้อเสนอนะครับ
อืม อืม
พิเศษนะฮะ Gift Voucher นะฮะ ส่วนลดมูลค่า 10,000 บาทนะฮะ
ไอ้ยะ
แต่มีข้อแม้นิดหนึ่งว่าต้องลงทะเบียนผ่านทางการจองออนไลน์เท่านั้นนะครับ
อ่า
ซึ่งการจองออนไลน์เนี่ยก็จะได้ QR code ใช่ไหมฮะ จากการลงทะเบียนแล้วก็เอาไปแสดงที่หน้าร้านนะครับ เพื่อรับส่วนลดจากค่าตัวรถปกตินะครับ
อ่า อืม
ซึ่งสามารถเลือกรับรถที่ตัวแทนจำหน่าย GPX ได้กว่า 300 สาขาทั่วประเทศนะฮะ
ครับผม
ในนี้คือเด็ดมากนะครับ
ครับผม ตอนนี้เราอยู่ในบรรยากาศของงาน Motor Show
นึกว่าอยู่ในห้อง
ไม่ใช่
อ๋อ
<laughs> ท่ามกลางบรรยากาศของงาน Motor Show เรียกว่าเป็นงานแสดงยานยนต์ครั้งแรกของโลกหลังจากปิดล็อกโควิด-19
ครับ
ไป
ของโลกเลยเหรอครับ
ของโลกเลย ถือว่าเป็นครั้งแรกของโลกเลยก็ว่าได้นะครับ ซึ่งงานนี้เนี่ยบรรดาค่ายผู้ผลิตต่างๆเนี่ยก็ขนรถ โมเดลใหม่ๆมา โมเดลปีใหม่สีใหม่อะไรแล้วแต่
หนาวแล้วขนลุกนะ
ทำไมต้องหนาวด้วย
ขนลุก
ขนลุก ทุยขนลกขนรถทุย
อ๋อ ขนรถ
ขนรถนะฮะ
ครับ
เรามาเริ่มกันที่ค่ายแรกที่เปิดตัวในงาน Motor Show ครั้งที่ 41 ครั้งนี้ด้วยนะครับกับค่ายดูคาติ
ครับ คตินะฮะอันนี้รีมานิดหนึ่งว่าที่เราจะมาคุยกันในทอล์คครั้งนี้เนี่ยจะเน้นเฉพาะรถที่เป็นรุ่นใหม่จริงๆแล้วกัน
รุ่นใหม่ครับ
เป็นการเปิดตัวครั้งแรกในประเทศไทยนะครับ
จ้าจ้า
ดูคติเนี่ยนะครับก็จะมีโมเดลใหม่นะฮะ Panigale V4 เวอร์ชัน2020
ครับ
เนี่ยมีอะไรที่แตกต่างไปจากตัวเดิมบ้าง
ครับ ก็มีการเปลี่ยนเรื่องของโครงสร้างภายในปรับปรุงเล็กน้อย โดยใช้หลักการของ Panigale V4R
ที่เป็นตัวเวอร์ชันแข่งนะฮะ
ใช่ ที่มีเวอร์ชันขายด้วยในบ้านเรา
เวอร์ชันขายด้วย
ราคาก็ 2 ล้านกว่าๆนะ
เบาๆนะฮะ
เบาๆนะครับผม
โอเค
นะ
ถ้าค่ายบอกว่าตัว Panigale V4 2020 เนี่ยก็คือยังเป็นรถที่ง่ายต่อการควบคุมนะถึงแม้ว่าจะสเปคสุดยอดขนาดนี้นะฮะทำความเร็วได้ดีขึ้นนะทั้งในสนามแข่งแล้วก็การใช้งานบนท้องถนนนะครับ
ถูกต้อง ใช่
สเปคต่างๆนานาเนี่ยรายละเอียดค่อนข้างจะเยอะ อันนี้อยากให้เพื่อนๆลองไปอ่านในเว็บไซต์ Official ก็ได้ในเว็บไซต์ของ GreatBiker ก็ได้นะฮะจะ
ครับผม
มีบอกไว้แล้วนะครับ
ครับผม
ต่อมาครับ อันนี้มาถึงค่ายถัดมา
จ้ะ
เรียกว่าเป็น Vroom Thailand นะฮะ
Vroom
Vroom
นะ
คือเสียง
เสียงเร่งเครื่อง
เร่งเครื่อง
เมื่อก่อนเราอ่านเขาว่า room ว่า room นะ
ก็อ่านอย่างนั้นมาตลอดลงเป็น
อ่ะ
Vroom
Vroom นะฮะ
นะฮะ Vroom Thailand นะครับ
ครับผม
ได้ทำการเปิด 3 แบรนด์ อันนี้เพื่อนๆน่าจะทราบกันดีอยู่แล้ว
อืม
เพราะว่าจริงๆแล้วมีการเปิดแบรนด์สักช่วงก่อนงาน Motor Show เล็กน้อยไปแล้วนะฮะ
อาทิตย์หนึ่งมาอาทิตย์หนึ่ง
ประมาณ week หนึ่งนะฮะแต่ในงานนี้ก็คือขนเอาตัวเป็นๆนะฮะมาให้กับเพื่อนๆที่
ครับผม จ้ะ
สนใจในแบรนด์นะซึ่งจะประกอบไปด้วย
อืม
KTM นำทัพเลยนะ
ใช่
Husqvarna
ครับ
แล้วก็ Bajaj นะฮะสามแบรนด์นี้นะครับ
อืม ครับผม
KTM เนี่ย
อืม
เอารถมาโชว์ในบางรุ่นละนะฮะ
น่ะใช่
แต่ยังไม่มีการเปิดราคาที่งานนี้นะฮะ
ครับ ครับ
ตัวเด่นสุดเนี่ยก็หนีไม่พ้นตัว 390 Adventure
ใช่
ไปลองแล้วเป็นไงบ้าง
ก็มิติรถดีมากเลยนะ
อันนี้คือไปลองลูบคลำลองคล่อมเฉยๆ
ลองคล่ อมแล้วคือทางในงานเนี่ยเขาเปิดให้คนที่แบบสนใจเนี่ยขึ้นไปนั่งลองได้
นั่งลองได้นะฮะ
แต่เปิดเครื่องไม่ได้นะครับเพราะว่าไม่มีน้ำมันนะถอดน้ำมันออกหมดนะฮะ
ครับ
อ่าก็มิติดีครับมิติดีถือว่าเป็นรถในขนาดที่ไม่เล็กไม่ใหญ่ นะจะบอกว่าเล็กมันก็เล็กจะบอกว่าใหญ่มันก็ใหญ่
คือผมมองว่ามันไม่ใช่ว่าเป็นรถที่แบบเป็นบิ๊กไบค์เนาะคือตามคลาสของเขาเนี่ยใน
อืม
390 เนี่ยแต่ว่าด้วยลักษณะของการออกแบบเครื่องยนต์ที่เป็นสูบเดียวเนี่ยนะครับ
ใช่สูบเดียวลูกโต
กับสายนี้เนี่ยผมว่ามัน match กันทีเดียวเลย
พอสมควรแล้วยิ่งมีแบบเรื่องของคันเร่งไฟฟ้าโหมดการขับขี่
นะฮะ มาให้ด้วยนะฮะ
มาให้ด้วยนะ
ก็รอลุ้นราคาแล้วกันว่าจะเท่าไหร่แต่เชื่อว่าคันนี้จะเป็นพระเอกของ KTM ในช่วงนี้เลยนะครับ
ใช่นอกเหนือจาก390ก็จะมี790ซีรีส์มาด้วย ก็จะมี790ตัว Duke ที่เป็นตัว Naked นะฮะแล้วก็มีตัว Adventure แล้วก็
ครับ
Adventure R มาด้วย
นะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นยังไม่มีการเปิดราคานะครับ
สักรุ่นเลยครับผม
Husqvarna
จ้ะ
นี่ก็
ขนมา 3คัน
ขนมา3คันนะฮะมีคันไหนบ้าง
ครับผม จะมีSvartpilen 250
ขอสำเนียงสวีเดนหน่อย
Svartpilen นะฮะ
ต้องกระดกลิ้นขึ้นจังหวะ
ใช่ครับจะเป็นรถคลาส210เพียงคันเดียวของ Husqvarna ที่เปิดตัวในงานนี้
อ๋อปกติจริงๆที่เราเห็นกันในข่าวเนี่ยมันจะมี2รุ่นนะ250 แต่ว่านี่คือเอามาคันเดียว
อ่า ใช่ ใช่จะมีสอนขาวกับสอนดำ
เอาเป็น Svartpilen มาแต่ตัว Vitpilen นี้ไม่มา
อืม ใช่จะเป็นตัว ใช่ไม่เห็นในบูธนะฮะก็คือจะเป็นตัวที่เป็น handlebar
ก็คือไม่ใช่ตัวคาเฟ่
ไม่ใช่ตัวคาเฟ่ใช่
ก็เป็นทรง naked ปกติ
ใช่แล้วก็มีทั้ง Vitpilen กับ Svartpilen 401 ที่มาโชว์ในงานด้วย
401นะฮะ
ซึ่งก็ 401 นี้ใช้เครื่องยนต์บล็อกเดียวกับของ KTM 390 Duke อืม
เขาถึงมาด้วยกันได้
ใช่ครับผม
ก็ยังไม่มีการเปิดราคาเหมือนกันแต่ก็น่าจะประมาณนี้แหละถ้าจะมีเพิ่มจริงๆหมายถึงว่าในอนาคตขายแบบครบเซตเนี่ยก็น่าจะมีตัว
ยัง อืม ครับ
Vitpilen นั่นแหละ250 มาเสริมทัพอีก1รุ่นนะครับแต่อาจจะแค่ไม่ได้มาโชว์ในงานนี้นะฮะ
มาด้วย ครับผม ใช่แล้ว
ทีนี้ที่เปิดราคานะครับของทาง
ครับ
Vroom เนี่ยนะฮะ
จ้ะ
ก็คือ Bajaj นั่นเอง
จ้ะ
Bajaj เนี่ยมาด้วยกันอยู่ทั้งหมด1 2 3 4 5 รุ่นด้วยกันนะครับ
5 รุ่นครับผม
ไล่เรียงไปเลยนะฮะ
ไล่มาจากรุ่นเล็กสุดเลย
Pulsar NS 160 นะครับ
อันนี้เป็น Naked Street นะฮะ
ใช่ฮะเครื่อง
อืม
160 cc นะหัวฉีดนะฮะดิสเบรกหน้าหลัง
จ้ะ นี่เป็นตัวหม้อลม
นะ ครับราคาอยู่ที่
นะ
69,800 บาทนะฮะ
ขยับขึ้นมาอีกนิดนึงกับ Naked Crush 200 Pulsar NS 200 ครับผม
ครับตัวนี้ก็คือเป็นเครื่องยนต์ 200 cc นะฮะตามชื่อรุ่นเลยนะครับเครื่องยนต์แบบหัวฉีดนะระบายความร้อนด้วยหม้อน้ำมี
จ้ะ จ้ะ อืม ครับ
ABS หน้ามาให้นะฮะ
ครับผมอีกรุ่นหนึ่งเป็นรุ่นที่คู่ขนานกันกับ NS 200 ก็คือ RS 200
ตัวนี้ก็มาเป็น sport bike sport touring นะฮะด้วยลักษณะการวางแฮนด์เนี่ย
ครับผมอันนี้ จะสูงหน่อยหนึ่ง
จะสูงนิดหนึ่งคือจริงๆเป็นแฮนด์ตัวเดียวกับตัว Naked เลยแหละนะฮะแต่ว่ามี
ใช่แล้วก็ติด fairing เข้าไป
เสริม fairing เข้ามา ซึ่ง 2รุ่นเนี่ยจะมีราคาที่ต่างกันอยู่นะฮะก็อย่างรุ่นตัว Naked เนี่ย
อืม ครับผม
NS 200เนี่ยอยู่ที่
อืม
79,800 บาทนะฮะ
RS เหรอครับ
89,800 บาทก็คือต่างกัน 10,000 บาทถ้วนเลยนะครับ
อืม
แล้วก็บาจาเนี่ยก็มีรุ่นท็อปแล้วกันท็อปของณตอนนี้ที่ขายในไทยนะฮะกับ Dominar 400 คันนี้นี่คือผมบอกเลยว่ามันเป็นรถที่เพิ่งเปิดตัวได้ไม่นานในอินเดียเนี่ยก็คือเปิดตัวประมาณช่วงปีที่แล้วเท่านั้นเองนะฮะเป็นค่อนข้างเป็นรุ่นใหม่เลยของเขา
ครับ อ่า ใช่ใช่ใช่ อ่า ครับ
รายละเอียดต่างๆเนี่ยน่าสนใจเลยทีเดียวนะฮะก็คือเป็นเครื่องยนต์เป็นหัวฉีดนะ DTSI Dual Overhead Camshaft เนี่ยแหละนะฮะ
ครับ อืม ครับผม
แต่ว่าระบบจุดหัวเทียนเนี่ยจะเป็นแบบ
ครับ
Triple Spark Plug ก็คือ 3 หัวเทียนด้วยกัน
อ่า
น่าสนใจนะฮะ
อืม
400 cc
อืม
40 แรงม้า ผมว่าเอาเรื่องเหมือนกันนะไม่ธรรมดานะ
แรงเอาเรื่อง แรงเอาเรื่อง
0 ถึง100 กิโลเมตรเนี่ยในเวลา 7.1 วินาที
อืม
เกียร์ 6 speed แน่นอนครับแต่ว่ามี
ครับผม
Slipper Clutch มาให้ด้วยป้องกันท้ายปัดขณะ
อา
change เกียร์แรงๆนะฮะ
ครับผม
Upside Down หน้า 43 มิลลิเมตรนะ
อืม
ด้านหลังเป็น monoshock
ครับ
นะ ABS นี่ของ Bosch นะครับทั้งหน้าและหลัง
ครับผมหน้าหลังอา
Dual Channel นะ
จ้ะ
ดิสเบรกหน้าคู่
อืม
นะฮะ
อันนี้หล่ออีกแบบหนึ่ง
หล่อไปอีกแบบหนึ่งนะฮะตัวนี้เนี่ยโอเคแหละมันเป็นตัวท็อปนะราคามันจะแพงที่สุดของทางค่ายอยู่ที่
ครับผม อืม เท่าไรครับ
115,000 บาท
ก็ไม่แรงนะ
ถามผมผมว่าไม่แพง คือเอาจริงๆด้วยรถ
เออ
400 cc เนี่ยนะฮะถึงแม้จะเป็นเครื่องสูบเดียว
อืม อืม
ก็ตามเนี่ย แต่ด้วยฟีเจอร์ต่างๆที่ให้มาขนาดนี้เนี่ย
ครับ อืม
ผมว่าเป็นรถที่น่าซื้อคันหนึ่งเลยทีเดียวนะฮะ
กระซิบอีกอย่างหนึ่ง
ว่า
เทคโนโลยีการผลิตเครื่องยนต์เนี่ยเป็นมาจาก PTM Duke 390นะ
ใช่ว่าก็คือเครื่องบล็อกเดียวกันนะฮะ
<chuckles> ใช่
มาทำมันนำมาปรับนู่นนี่นั่นนะฮะให้มันเข้ากับรถในแนวนี้
อืม ครับ ครับ
นะครับ ซึ่งทาง Bajaj KTM เนี่ยเขาเป็น partner กันแบบเหนียวแน่นยาวนานนะฮะ
ยาวนานแล้วล่ะอืม ใช่
ถัดจาก Room Thailand นะฮะ
ครับ ครับผม
ผมกลัวออกเสียงผิดเลยกัน
Room Room นะ
Room นะ พยายามไว้โอเค
ครับ
มาดูที่ฝั่งของญี่ปุ่นกันบ้างนะฮะ
ครับ
กับค่ายยามาฮ่านั่นเอง
อันนี้บูธเขาประจำกันเลยนะ <chuckles>
ไกลกันเลยเหรอตรงข้ามกันเลย New Yamaha
ตรงข้ามกันเลย ตรง
WR155R เปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วที่งานนี้นะฮะ
ครับผม
เรียกได้ว่าเป็นไฮไลท์เด่นของทางค่ายยามาฮ่าเลย คือก่อนหน้านี้เนี่ยประมาณไม่กี่วันก่อนก็มีการเชิญสื่อมวลชนนะฮะไปทดสอบรถคันนี้กันแล้ว แต่ว่ายังไม่มีการเปิดราคา ไม่มีการเปิดตัวแต่งานเนี้ยเปิดแล้วนะครับ
ครับผม
ราคาเขาออกมาอยู่ที่ 100,000 กับ 5,000 บาท รุ่นนี้นะฮะก็แน่นอนว่ามีจุดเด่นมากมายที่เราทราบกันดีอ่ะมันคือเป็นรถแนวแบบลุยแบบเต็มตัวนะครับ ตัวเดิมๆของมันก็คือแบบจะเป็นสเปค lossy นะเป็นยางบั้งแบบลุยเลยนะฮะ
ครับผม
แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเครื่องยนต์นะฮะก็เป็นเครื่องยนต์ 155 cc มี VVA มาให้
อันนี้คือบล็อกเดียวจาก R15 MT15 XSR 155
ครับก็จาก
ครับ
3 รุ่นนี้แต่ว่าจะมีการปรับจูนในเรื่อง
แรงม้า
character ของ
แรงบิด
ตัวเครื่องยนต์นะให้เหมาะกับรถแนวลุยๆแบบนี้นะฮะ
ครับผม
ซึ่งตอนนี้เนี่ยวันที่เปิดตัวแล้วเขามีโปรโมชั่นนะฮะก็คือลูกค้า 100 ท่านแรกที่จองผ่านออนไลน์เนี่ยจะได้รับฟรีหมวกกันน็อก
ครับ
Dirt Fox นะฮะเป็นหมวก Dirt เลยนะแล้วก็เสื้อเจอร์ซี่นะ
ใช่
WR 155R Limited Edition
ใช่
นะครับเป็นของแถมที่หมดเรียบร้อยแล้ว
หมดแล้วเพราะว่า 6 นาทีแรกก็เกลี้ยงแล้วฮะ
แค่ 6 นาทีนะฮะ
6 นาทีแรกเกลี้ยงแล้ว100 คัน
ไวมากเลยคุณผู้ชมคือออนไลน์นะ เปิดตัวปุ๊บปุ๊บปุ๊บบอกราคาบอกเงื่อนไขของแถมมาปุ๊บหมดนะฮะแล้วก็ล่าสุดเนี่ยก็คือหลังจากนั้นอีกไม่นานเนี่ยยอดก็ไปทะลุที่ 600 คันเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้วด้วย
หลังจากนั้นอีกแค่ไม่กี่นาทีไม่กี่ 10 นาทีเท่านั้นนะฮะคือบอกเลยว่าแฟนๆสายลุยบ้านเรานี้เยอะจริงๆนะฮะ
เยอะเยอะ
แล้วก็รอดูว่าตอนที่ไปลงตาม dealer ทั่วประเทศแล้วเนี่ยยอดขายจะเป็นอย่างไรบ้างนะอ่ะต่อมาครับถัดกันมาเลยนะฮะ
อันนี้ก็บูธข้างๆกัน
ข้างๆกันนะฮะ
ครับผม
ยักษ์เขียวคาวาซากินั่นเอง
งานนี้ขนรถมาทั้งค่าย
ทั้งค่าย
แต่เปิดโมเดลใหม่เพียงหนึ่งเดียว
หนึ่งเดียวก็เสียวแล้วครับ
ครับผมเสียวจริงๆนะฮะ
New Kawasaki ZX25R นะ
ครับผม
ในไทยนะ เปิดรุ่น
จ้ะ
SE ABS นะฮะ
จ้ะ
ราคา 269,000 บาท
อันนี้มารุ่นเดียวเลยนะ
คือในงานเนี้ยมารุ่นเดียวมีการเปิดราคารุ่นเดียว
ครับ
แต่ในอนาคตอ่ะจะมีการเอารุ่นธรรมดาที่ไม่มี ABS มาขายหรือเปล่า อันนี้ยังตอบไม่ได้ แต่ก็อาจจะมีนะฮะ
ใช่
ถ้าเกิดว่ามีเสียงเรียกร้องจากแฟนๆที่มีความต้องการในรุ่นปกตินะฮะ
ครับ ครับ
อ่ะดูรายละเอียดรุ่นนี้กันนิดหนึ่งแล้วกันนะครับสเปคนี้ทราบกันดีอยู่แล้วนะฮะ4สูบเรียง
จ้ะ
249.8 cc ตรงนี้นะฮะ
ครับผม
ฟีเจอร์ครับ ไม่ธรรมดาเลยนะฮะ KTRC ฮะ Kawasaki Traction Control ป้องกันล้อหมุนฟรีนะ
ครับ
ปรับตั้งค่าได้
จ้ะ
3 ระดับด้วยกันนะฮะ
จ้ะ
Upside Down หน้า 37มิลลิเมตรด้านหลังเป็น Horizontal Backlink Suspension นะฮะ
ครับผม
มี Assist and Slipper Clutch นะครับ แล้วก็มีคันเร่งไฟฟ้าแล้วก็
ครับ
Power Mode ที่สามารถปรับได้ 2 ระดับด้วยกัน
ใช่
นะแล้วก็รุ่นท็อปเนี่ยมี ABS หน้าและหลังมาให้ตามชื่อรุ่นแน่นอน
ครับผม
และก็สุดยอดของไฮไลท์ก็คือตรงนี้ครับ Kawasaki Quick Shifter สำหรับการเปลี่ยนเกียร์โดยไม่ต้องกำคลัตช์ซึ่งทำได้ทั้งเพิ่มและลดเกียร์ด้วยนะฮะ
ครับ เป็น bi direction
อ่า น่าสนใจทีเดียวว่า
ราคามาแล้วเนาะ269
จะทำยอดขายไปได้ที่เท่าไหร่นะแต่ผมว่าแฟนๆคาวาเนี่ยสนองศรัทธาอย่างแรงแน่นอนกับรุ่นนี้นะฮะ
ครับ อืม ครับผม
แล้วปิดท้ายครับที่ค่ายญี่ปุ่นอีกหนึ่งค่ายนะฮะกับค่ายปีกนก
อีกหนึ่งค่าย อา
Honda นั่นเองนะฮะ
ครับผม
Honda นี่คือมีการเปิดตัว1รุ่นเช่นเดียวกันนะฮะ
อา
ก็คือ All New Honda Forza 350 นะครับ
ครับผม
คันนี้เนี่ยเป็น Big Scooter นะครับที่ร่างหน้าตาภายนอกเนี่ยอาจจะใกล้เคียงกับรุ่นเดิมนะแต่ก็มีการเปลี่ยนรายละเอียดเล็กๆน้อยๆในบางจุดแหละ
อืม อืม ครับ
นะครับแต่ที่สำคัญที่สุดก็คือในเรื่องของเครื่องยนต์นะฮะ
อันนี้คือหัวใจหลักเลย
หัวใจหลักเลยนะฮะ
อืม
กับเครื่องยนต์ ESP Plus ขนาด 330 cc 4 วาล์วนะฮะ
อืม อืม
ซึ่งจะทำให้การเผาไหม้เนี่ยมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะมีแรงเสียดทานต่ำลงนะครับ
ครับ ครับผม
แล้วก็มี การส่งกำลังที่ต่อเนื่องนะพร้อมกับกระเดื่องกดวาล์วแบบ
อืม
roller unicam นะครับให้การบิดเนี่ยเร่งมันติดมือนะฮะ
ครับผม ครับ
แล้วก็มีการเพิ่มเพลา balancer เพื่อสร้างความสมดุลให้กับเพลาข้อเหวี่ยงนะฮะก็คือการขับขี่จะ
อืม ครับผม
smooth แล้วก็แรงมากขึ้นกว่าเดิมแน่นอน
อืม คือเครื่องมันจะสั่นน้อยลงในเวลาวิ่งที่รอบเครื่องยนต์สูงๆ
ถูกต้องนะฮะแล้วก็มีการย้ายตำแหน่งหม้อน้ำครับ
อืม อันนี้คือหัวใจสำคัญจริงๆนะ
มาอยู่ด้านหน้ารถแล้วนะครับก็คืออยู่กับใกล้เครื่องมากขึ้นนะฮะแล้วก็นอกเหนือจากการช่วยในเรื่องของการระบายความร้อนแล้วเนี่ยนะครับผมไอตัว
มีประสิทธิภาพมากขึ้น ใช่ๆครับ อืม
หม้อน้ำเนี่ยยังทำให้การกระจายน้ำหนักเนี่ย
อืม
มีความ balance มากขึ้นควบคุมรถด้านหน้าพลิกรถอะไรได้ง่ายขึ้นกว่าเดิมนะฮะ
ใช่ นั่นง่ายขึ้นใช่ใช่ครับ
แล้วก็นอกจากนั้นก็ยังมีในเรื่องของตัวครอบท่อไอเสียใหม่นะฮะ
อา
ตรงนี้
ชิวหน้าไฟฟ้าใหม่ด้วยเพิ่มความสูงขึ้นมาอีกนะอืม
ใช่ใช่ใช่อันนี้มีความสูงจากเดิมไปอีก150มิลลิเมตรด้วยกันนะฮะ
ครับผม
ซึ่งถือว่าโอเคนะสำหรับสายออกทริปอ่ะ
สำหรับคนตัวใหญ่ด้วยคนตัวสูงๆที่เวลาขี่จะบอกว่าชิวหน้าเดิมเนี่ยลมอาจจะเข้ากลางหน้าผาก
อ่า
คนที่สูงเกิน180เนี่ยแต่ว่าคราวนี้มาเนี่ยเขาการันตีว่าคนที่สูง190เนี่ยลมผ่านเหนือหัวไปเลย
ที่เหลือก็ฟีเจอร์ก็เหมือนเดิมนะฮะ ABS Traction Control นะมีมาให้ไม่พลาดตรงนี้นะ
ครับผม อืม กุญแจอัจฉริยะด้วยกุญแจรีโมต
แล้วก็มาภายใต้คอนเซ็ปต์นะฮะ Only for the greatest นะฮะเพราะที่สุดมีเพียงหนึ่งเดียวนะฮะ
อืม อา ครับผม
รุ่นนี้ก็เรียกได้ว่าเป็น รถที่คนแวะเวียนมาชมไม่ขาดสายนะฮะ
มีทั้งหมด4สีรุ่นใหม่นะ
สีแล้วก็ประกอบไปด้วยสีขาวน้ำเงินนะฮะจะเป็นตัวโปรโมตตัวขายนะฮะ
อันนี้เป็นตัวขายเลย ครับผม
สีดำนะขาดไม่ได้แล้วก็สีแดงนะฮะ
อา ครับผม แล้วก็สีน้ำเงินด้าน
น้ำเงินด้านนะฮะ
ราคาครับผม
ราคาครับก็บอกได้เลยว่าเป็นอีกหนึ่งเซอร์ไพรส์ของรถรุ่นนี้นะฮะ
ใช่ตอนแรกที่เราทำข่าวมาแรกๆนั่นน่ะตั้งแต่รู้ว่า Forza จะมี350เนี่ย
ครับ
เราเก็งไว้แล้วว่ามันจะต้องแพงกว่ามาสัก10,000
อย่างน้อยๆหรือจำไม่ได้แต่ก็
12,000 15,000อย่างงี้
6-7 พันอะไรอย่างนี้
อาต้องมีต้องมีต้องมีแน่ๆ
แต่เอาจริงๆเนี่ยรุ่นเดิม
ครับ
Forza อยู่ 169,000นะ
ครับ
รุ่นนี้อยู่ที่เพียง
ครับ
473,500 บาท
ตายแล้ว
ก็รับจองเรียบร้อยแล้วนะ ใครสนใจก็รีบๆหน่อยว่ามาแรงเหลือเกินคันนี้นะฮะนอกจากที่เราพูดถึงทั้งหมดนี้แล้วเนี่ย อย่างที่บอกนะฮะ ยังมีค่ายอื่นอีกมากมาย อย่างซูซูกิเนี่ย ก็คือมีการขนเอาโปรโมชั่นต่างๆ มากมาย คือผมบอกเลยว่าจัดหนักมาก
ครับ
ถึงจะไม่มีรถรุ่นใหม่เปิดตัวนะ แต่ว่าโปรแรงอะอย่างตัว V-Strom พันเนี่ยลดกันเป็นแสนกว่าบาทนะฮะ
ใช่ใช่
แล้วก็รุ่นอื่นๆก็มีส่วนลดนะครับก็ลองมาดูกัน
ใช่
นอกจากนี้ก็จะมีค่ายอะไรอีกฮะนอกจากนี้
Royal Enfield
Royal Enfield ก็มีการเปิด
ตัว Limited
Limited ตัวคลาสสิก500 ก่อนที่จะไม่ทำแล้วเนี่ยนะฮะ
ใช่ครับผม
ใครสนใจก็ต้องรีบมานะฮะ แล้วก็นอกจากนั้นก็จะมี
BMW
ค่ายBMW มีตัวอะไรมาใหม่ฮะ
มี F 900 F 900R มาใหม่นะครับแล้วก็
ใช่
F 900 XR
XR นะคือเปิดตัวที่เมืองนอกไปแล้ว
ครับผม
แล้วก็มาเปิดที่
ใช่ เมืองไทยอีกรอบหนึ่ง
อาเซียนเป็นครั้งแรกเลยไหม
น่าจะเป็นครั้งแรกในอาเซียนด้วยนะ
นะฮะแล้วนอกจากนั้นก็จะมีทางของแบรนด์รถไฟฟ้าต่างๆนะฮะที่อยู่ในงานก็เป็นอีกทางเลือกที่สนใจนะฮะ
ใช่ใช่ใช่ ครับผม ครับผม Triumph ด้วย
งานจัด
อย่าลืมว่ามี Triumph อีก
มีไทอัมด้วย
Triumph ด้วย Triumph มีรุ่น Limited นะมี
Limited นะฮะ
ของเป็น TFC ของตัว Bonneville Bobber แล้วก็มีของนัก stunt ชื่ออะไรนะคิด
อีคิน
คิดอีคินใช่
นะฮะเขามาแล้วนี่มันเปิดตัว
ครับผมอีก มา
นะฮะ
นะครับ เป็นรุ่น T100 กับ T120 มี2รุ่นมี3รุ่น ถ้าเป็นรุ่น Limited นะฮะ
ครับผมก็ไปชมกันได้ตามแนวทางที่เราชอบเลยนะฮะแค่มาเดินก็เพลินแล้วนะฮะแต่ก็
ครับ ใช่แล้ว ครับผม
ฝากไว้นิดหนึ่งว่ายังคงเป็นช่วงของสถานการณ์โควิดอยู่นะฮะมาก็คือป้องกันตัวเองป้องกันคนอื่นนะใส่สวมแมสนะฮะรักษาระยะห่างอะไรนะเขาอาจจะมีบรรยากาศในการจัดงานที่แตกต่างจากทุกๆปีไปบ้างนะ
ใช่ ใส่แมส ครับผม อาจจะเข้าบูธต้องมีสแกน จะเอาก็ต้องมีสแกนออก
มีสแกน แล้วอาจจะมีการจำกัดจำนวนคนเข้าบูธอะไรบ้าง
จะมี ใช่มีพนักงานคอยสั่นกระดิ่งเวลาอยู่ใกล้กันเกินไป อะไรอย่างนี้มีจริง
อ๋อ ยังเป็นรถขายไอติมเลยใช่ไหม
ไม่ใช่ไหมคุณนึกว่าไอติมกระกาโบกเหมือนกัน
กำลังหิว
<laughs> ไม่ใช่นะฮะ
นะฮะ ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับกับงาน
ครับผม
Motor Show จัดตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ 26 กรกฎาคมนะฮะ
ครับผม
Impact Challenger เมืองทองธานีครับ
ครับผม สุดท้ายนี้ก็ผมต้องขอขอบคุณผม GPX Dare to Challenge เพื่อกับศูนย์ในการอย่างเป็นทางการครับผม ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ Subscribe สั่นกระดิ่งและลงคลิปใหม่จะไม่ลืมกันนะจ๊ะสำหรับวันนี้ผมสองคนขอตัวลาไปก่อนแล้วผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สนับสนุนรายการโดย GPX Dare to Challenge